ก็ชื่ออัมพรคำวงค่ะ ชื่อเล่นชื่อหนิงนะคะอายุ 24 ปี ตอนนี้ก็ ทำเล็บเจลอยู่ที่บ้านค่ะ แล้วก็รับเป็นช่างทำเล็บเจล Delivery นอกสถานที่ที่อำเภอพนมสารคามค่ะฉะเชิงเทรา คอร์สทำเล็บเจลมืออาชีพค่ะ ก็วันนี้มาสอบทำเล็บเจลต่อเล็บอะค่ะ ลงมือคนจริง ก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าคุณครูเขาก็สอนดี สอนเข้าใจง่าย สนุกดีค่ะ ทุกคนเป็นกันเอง ก็ ตอนนั้นอยากมีอาชีพ ชอบสไตล์อย่างเงี้ยค่ะ ชอบวาดรูปชอบทำอะไรแบบนี้ชอบออกแบบ ก็แล้วก็เลยลอง search ดูแล้วก็เจอที่เนี่ยค่ะ เห็นรีวิวอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูจากรีวิวในเพจอะค่ะแล้วก็ที่อื่นๆก็เห็นว่าคุณครูก็สอนดีแล้วก็ นักเรียนจบไปก็ ผลงานมีผลงานที่ดีอะค่ะ ก็ให้มาเรียนที่นี่ได้เลยค่ะว่าคุณครูก็ใส่ใจนักเรียนทุกคนนะคะ สามารถมาเรียนเสริมได้ตลอดเลยค่ะ คุณครูเป็นกันเองอะมีเทคนิคใหม่ๆก็จะคอยสอนเรื่อยๆค่ะ